สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันดับแรกมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับราคายางพาราของท้องถิ่นกับราคากลางที่ตรงนี้ราคาจะแตกต่างกันบวกหรือ ลบก็ราว สามถึงห้า บาทขึ้นลงนั่นเองครับอันดับแรกเริ่มมาดูกันที่ราคาน้ำยางสด ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หน้าโรงงานวันนี้กิโลกรัมละ สี่สิบสองบาทจุดเจ็ดศูนย์ สำหรับวันนี้ก็ดีขึ้นปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคาจะอยู่ที่ สี่สิบแปดบาทจุดหนึ่งศูนย์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนราคา ห้าสิบบาทจุดสองแปด ราคาของวันนี้คือทรงตัวเหมือนกับเมื่อวานนะครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ สี่สิบบาทจุดหนึ่งสอง ราคาทรงตัวเท่ากับเมื่อวานครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ สิบเก้าบาทจุดเก้าเก้า ราคายังทรงตัวนะครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง ยี่สิบเอ็ดบาทจุดเก้าเจ็ด ราคาก็ยังทรงตัวนะครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค้างคืนวันนี้ ยี่สิบสี่บาทจุดศูนย์ห้า ราคายังทรงตัวและยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ราคาจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าบาทจุดแปดเจ็ด ราคาก็ยังทรงตัวตามเหมือนกับยางก้อนถ้วยชนิดอื่นๆที่ราคาทรงตัวสำหรับวันนี้นะครับผมและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาไปชมการซื้อการขายยางพาราต่างประเทศพร้อมกันเลยนะครับ